ผ่าน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่ม
ก็มีคนถามเข้ามากันเยอะพี่ๆน้องๆมือกลอง งานนอก ว่าเพลง คิดถึงบ้านเกิดตียังไงช่วงท่อนฮุก วัดโพธารามนะครับมันเป็นมันเหยียบ จังหวะสามช่าแหละครับแต่มันเป็น double ตึบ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  snare จะยก หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับมือกลองก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับ ก็คงไม่ยากเกินไปนะครับโอเคครับ